มาดูYANMAR AF28 ครับ ตู้แอร์ครับ สภาพแบบนี้เลยครับ เอ๊ะเปิดไฟหน้าดิ เปิดไฟหน้า โอเค โอเค เปิดไฟท้ายสิลูก อ๋อหลอดนู้นขาดหลอดหนึ่ง หลอดนู้นขาดหลอดหนึ่งโอเค ไฟนี้ติด หางยกขึ้นยกลงที่เพ ยกขึ้นยกลงดีพี่ อ้าวยกขึ้นยกลงโอเค ครับ PTO 4 เกียร์ใช้ได้หมด เครื่องนิ่งท้ายนิ่งเลยครับ ครับนิ่มๆเลยครับ โอเคสวยเลยอ่ะมีกลับด้วยไหมมามีกลับด้วยพี่มีกลับด้วยนะโอเค ไม่มีรั่วซึมเลยครับสวยครับ สวยมากโอเคถามไม่มีรั่วซึมแจมอ๋อเปิดแหมแง้มได้ด้วยโอเค โอเคแอร์พร้อมนะครับแอร์พร้อม แอร์พร้อมเลย โอเค ข้างในสวยไหมยางยังเต็มอยู่ครับยางหน้าเต็มยางหลังเต็มนะครับ ข้างในสวยไหม
แอร์เย็นเจี๊ยบ
สวยเลยแอร์เย็นเจี๊ยบ โอเค ข้างในดีเลย เจี๊ยบเลย คันเร่ง สี่เกียร์ เดินหน้าถอยหลัง หางยกขึ้นยกลงนี่ปรับหางได้ ข้างนู้น PTO ครับกันปี เข้าโฟ ขึ้นช้าขึ้นไวหางหลัง ครับผมรถ 2,000 กว่าชั่วโมงแอร์เย็น เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์สอง
เบอร์ 3นี่
เฮ้ยเบอร์สามเนี่ยเออเนี่ยเบอร์สามกับเนี่ยเบอร์สอง
โอเคจัดไปแอร์เย็นฟิล์มครบ โอเคครับเดี๋ยวลองขับดิเพ <coughs> ครับ AF28 ครับดีครับเครื่องนิ่ม ท้ายเกียร์นิ่มครับ ครับอย่างนี้เลยครับ ปรับปั๊มมากไปปะวะดำเลยวะ เดี๋ยวผมดูให้ สวยเลยพี่แบบนี้เลย โอ้โหมึงปรับปั๊มไม่บานเลย โอเคลูกชายผมคงไปปรับปั๊มมันอะ โอเคสวยงามเลยครับแบบนี้เลยครับ ครับฝากไว้คันครับ AF28 ครับติดฟิล์มหมดแล้วแอร์เช็คแล้วไฟเช็คแล้วไฟหน้ามีประบอดไหลหลังมี ครับแบบนี้เลยครับ ครับฝากไว้อีกคันครับ 095-9606108 095-9606108 ครับ ครับ185,000ครับพี่เปิดไว้185,000แอร์พร้อมฟิล์มพร้อม ครับ ส่งฟรีไม่เกิน150 โล200 โลนะครับใครอยากได้ไปฉีดยา เอาไปพี่เอาไปใส่ล้อโยงก็ได้นะ ครับ ล้อหลังกว้างเมตร 3เมตร 4ประมาณนี้ล้อหน้าเมตร 20เมตร 25หลังเมตร 40ประมาณนี้ครับ ครับฝากไว้กันครับขอบคุณครับ